สบายดีสบายดีเบิร์ตสกูสุคนเนาะวันนี้มาพบกับสองชาวครูเพจจ่าชาวครูอาสาบ้านหนองเนาะมาพบกับวิธีชีวิตสาวหน้าอาสาบ้านหนองแบบสบายของสาวเพชรเนาะวันนี้ว่าสิผ้ายางไปเล่นเนาะเล่นถึงหน้าชาวครูเพชรนี่แหละสิมีเนื้อพี่น้องเนาะเผินเห็ดเกษตรพอเพียงเนาะพี่น้องเลี้ยงคว้าหมูแล้วก็เลี้ยงเห็ดเลี้ยงแม่้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะ กับโบเวนผู้ใด้ไกลดอกถือว่าทุกคนหูจักเพิ่์นเนาะสิว่าอย่าว่าจะว่าทุกคนในประเทศลาวเนาะอยากว่าต่างประเทศือว่าประเทศไทยกับหูจักเพิร์นลายเนาะเพิ่์นหนึ่งกันก็คือแบบว่าเพมันเป็นนกกรงเนาะในยกเก่าสุดนี่พี่น้องดังที่สุดเลยเนาะทรับว่าเสียงของเพิ่์นเนาะเอ้ย ดสบายดีติสบายดีติอันนั้นเนาะพี่น้องในหยกเก่าสูเนาะพันดังที่สุดเนาะพี่น้องเนาะไปกัสิหูเนาะคันเอวยืดบนเขินมาเนาะเพิ่นหน้าไกลๆก็สักกุเพชรเนี่ยรินต่อกันพี่น้องพี่บอกอะไรกับว่าเป็นยาทางห่างเนาะยาเขาป่าผมว่าป่าหัวหน้าเนี่ยวิ่ดไปก็ไปสอดพิ่น้องพี่บอกเลยก็เป็นยาทางห่างเนาะพี่น้องอันนั้นไม่เ่าใหญ่เพิ่นหันเป็น อันน่ะเป็นหนองโค้งไม่เท่าใหญ่สซาคูเพชรเนาะแล้วก่ะเม่เพิ่นกับเป็นเอือยโค้งสซาคูเพชรเนาะทางนั้นเพิ่นกับเพนชื้วาลานเนาะเพิ่นเกิดว่าละเศร้าละเศร้าตลอดเนาะโอ้โหอ่าไปเบิ่งกันเลยบ่ไผเนาะไปเฉลยกันเลยมาไผเนาะแต่ว่าสิเอือยซื้อเพลงเพิ่นน่ะเจ้าของเสียงเพลงอุ้มลูกตามหาเมียกับเจ้าบ่าวเงินลอนดาเนาะพี่น้องไปไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้อง โคกคกแน่ทางยางกันดิเม่พี่เนาะเขามาหดดืนหน้าเปิดประตูกันไอ้ยัยยยยห่วยเตาคือจะจับประตูหวยวะโมหิภัเอาเสซนตาให้เอามันนั่งหนึอพี่เนาะหัวเต็มเลยอู้อันนี้เป็นหัวเซนต้ากว่าเลยนะเกิดเสียงขงคัวิดเพิ่งจะออกมาอยูน้องแล้วจะขีนกัน ไม่เม่าฝากเซติบันเลียนเนเลียงข้ามม่อข้าแดดข้ามมือเมือหรอบ้าดิุยวน ใช่หรอว่าชิบูงเขาจบเกลือหมูว้าวเอาว่ามีคนอูบเ็ตตาเลยวังวังประชุดใย่ลดนใหยล้นใยล้นยล้ฮะใยญล้เอ้ยเตตาเซตตาเฮ้ย้าวดี อ๋อโอ้จืดใจไปบรีนั่นู้ดีโดนดิเดยังครบค่ะเป็นลื่นว่ะโอ้โน่อิา้นมียายนาลดเอ้ามันวดเท้านปวดสันดิเฮ้ยยยลอ่าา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 า สิเกลือนว่นี <c oughs> <c oughs> <c oughs> <c <c oh, ่ยเอ๊ะเป็ดไก่แบ่ยงอาฟ่างอ้าน้องปลาอยู่หุ่นกระซ้าทีน้องครบนะเออคุณนจะโค้งหุ่นอยู่อยู่นั่นผ้ามูหุ่นแค่จ้ะหายได้นี่ยโอ้ไก่ก็ดี หักนะตูบหน่อยค่อยหักคนกำลังสิบปออัวเขาสมุนสมุนสมุนดูเสวกดูดูเสเยนสมุนคนเออเป็ดไก่ข้างลุ่มหูก็เป็นสาปปลา สามสี่สางาลูกไปบอดมากันแสนตะเนาะมงพีน้องสามสามปิดเทไกเาไปบึงบาน่อยมันสะับบุกเบินตัดกงวงกัด้เบิงสุด Cho khó phá mưa cái lần thịt cưa mù à, Thấy khổ nữa đẹp quá đi vào nổi Hả? mất ổn bò Ôi đây đây Cái ứng khẩu mất kín nắm Ơi à, Ờ, cái ngoan cái đi và ơi <laughs> ก้าำมือไรทไปถ่ายกูอะนเด้จะคล้องคุนกะดิคนบ้าหน่อยเอคนว่าคนว้าเจ้าไรถวะพกก็ทำกันก็เจ้าตัว็นแรกไ่ไมเห็นอะคนว่าเอ้ยสุดคนว่าผู้เห็นเจ้าจะข้าเจ้าออกเพลงคนว่าเดียวนี่ไม่อยู่บานมู้บาขาดอยกเหงอะลยอยางว่าเป็นผ้ามูคือเจ้าคนว่า เพื่น่ะสนใจว่าจังไรจังเห็ดอันนั้นนู่นหินเนีแน่แฟนด่า,าพพ่นว่าซาปูซาปากว่าโอ้ยเราเห็ขาาาดข้าวบกขักสาส์ออนเห่นไหมไปถ่ายไม่เห็นเบื้องเน่ยเพี่ยดเห็นไหมจิงหรืแต่ว่าโอ้โหว่าเรามาเห็ดเกษตรซ็บหลาดได้หัว่างูเว็เป็ดไก่เบื้ององูอะเราก็ได้เห็น ใชแล้วม uh, ันอะไรของง่ายแล้วมันขุ่นปลาเมืองหมูฝ่าหมูนี่เราผิดเป็นแบบนี้เม่เม่พัดมันเบือนรังนียปาบื่ออ้ยบูอุเดนถูกกับอย่างไรเ้าะ อันนี้เป็นมูแมม่าที่ว่าเราเตรียมเห็ดนะเตรียมมันเฉออกลูก็้วเห็ดของไว้ต้องขายองเงยอากระบนใหญ่พอดีพ่อพี่อังดิอันนี้ลูกมือคน <c ười> ลูกมือเกลือเป็ดเก่ไก่เลียงงู่ะงสาาลูก,น,กน,นั่งแหวกันดิเออดีเกงูองงเป็ดวนหนึ่งออันนี้ก็เตรียมใส่ของูอหน่อย เห็ดเองทุกอย่างนะเราบบเดนะลงมือเองทุกอย่างเลยเห็ดคักคากนะโอ้ไปออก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 กวนแล้วแหละเราเกือมูโอ้ยอุสุด มูเบาหน่อยตะกี้เนี่ยคนอยากเห็นอันนี้กันดิวาวโจลูกอันนั้นพอเเ่ากันตรงเห็นไหมเออตัวเป็ดไก่ไปอยากลงไปดองปล่าบ่ไว้เมื่อยนี่เด็กคุณนู่นขี่หินแต่เก่าตาหกกายเป็นเดินเดี่ยงงัวเราเบิดอละ nhỉ mà sửa ông bay say cũng hồi đại đúng nó thơ nông dân nông dân đây nè mẹ bắt cho đi ôi bà sẽ tả nộn mẹ thời dân rồi đi nông khẩy nông khẩy bao nội mẹ thời dân đi Hãy subscribe cho kênh ไปไปไปเลยเนี่ยเส้นตาอยากนอนแห้งไกับเลยกับกับกใครหลู้เดียวมันระบาอย่างไรอยู่รป้ากับบนไดอีกเถื่อกับกับอกแบกอยู่เถืงโนนี้นู่นกี่หินฝนนาะอูลมสมบูรณ จื้อกันได้โยกพี่น้องเงินไผ่นั่นเลยคือวาวนออยมันนี่ส่งแกวสีพี่น้องเอ้ยจะคลองเสียงเพลงเจ้าเบาเงินนรลาอะไยกะอ่าอุ้มลูกตามหาเมียเนาะพี่น้องเป็นเลื่อนหน้าเพื่อนดินเพื่อนไก่เนี่ยคนละฝากท่างก็ฝักต้องเพ็ดยางดิ๊กปามากกันเลยเนาะเองก็เป็นยาทางหางกันเลยพี่น้องเอ้ย ข้ามข่าวกันซื้อเอาป่ะโมขอยได้อันนั้นมะหลินมะหัวน้ำกันปันไดเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเราสิไปหลอกเห็ดก็เห็ดเดือดเราหม่าเราก็มากเดืนเราดีสิเนาะแต่ว่าเพื่อกระเทียวออกมาเห็ดฟาร์มโอ้โหเหียงเป็ดเดีอดไก่ยีดินหน้าเพื่อเผื่อคางคางเผื่อเป็นเที่แม่เพื่อเนา่เน่เน่ครูไข่กำเนิดเพื่อเนาะ เพิ่นก็มาอยู่ดินมีกระเนิเพิ่นเี่นเนาะเด็กมีกระหัวสักพิเศนี่ัวเพื่อนหัวหน้าแปะไปกินหัวบบาหน่อยเนาะเพิ่นเห็นเอาะเพิ่นหัวถุกคนัญฮะนี่มีกระข้างล่างมีหัวสักพิเศษเดี้ยวไปกะนหัวเบาหน่อยเนาะเพิ่นกะเดี๋ยวนี้เล่ากะโควิดเล่ามาไลยเขาเมื่เมื่อว่าเรากะอยู่บ้านอยู่นะแล้วมาอยู่บ้านในหลายปีแหละเพิ่น้องนี่เพิ่นมาเห็ดฟาร์มหมูฟาร์มวัว สวนใหญ่่ะบ่ได้ไปเนํากันดอกมีแกายไปหากินหาหญ้าหาทํไมฮะกบหาเขียดกะสิเอิดใช่กันมัก็สิมาเอิดไใส่คุงามเพิ่นไปคนเวาอ่อนเวาหวานแต่ยังน้อยๆซนแหลแต่ข้าวยังน้อยจะหน้าเพิ่นก็หน้า่อยจะติดกันเนาะก่ะเพิ่นก็ขีควายอเพงควายกเป็นเด็กน้อยดุนน้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นดุนปสุเนาะกสินั่งฟังเพิ่นบเสือกะ วิ้ยจั่งดึงใบไม้ในแคมป์ถากเอาเขอบฟ้าข่อยกับจะเป็นเล็กน้อยฟังเพลงทะเลอู้เพลงเนาะเราเป็นคนที่วบะลองเพลงมวนแต่หน่อยทีหน่อยแม่เราถึงกับล่ำมวลแยมหัวลมออกเสียงแม่เราล่ำบอลบอลข่อยกับฟังเพื่อนที่หอนหอนยิ้มความว่าเราล่ำเนาะแดดคนกับเป็นมีกระบือชุดกระชุดจ้ะให้ไปให้ไปถ่ายให้เนาะไปถ่ายเพคนก็ได้พิโอการถ่ายทีหน่องเบ่งเลยเนาะตอนเพคนมวล แตงตัวกะเข้ามาลาพี่น้องเลยอันคือเตียงตัออกไปกูอุ้ยเพ่นกันีหนึ่งเนาะวาก็ดีใจดีดีใจงาาพี่น้องเลยเบา่อนเบาว่านตามภาษาพวกเรานะเนาะีคุยบี้เจ็ดนีแต่ว่ากับ่คอยได้ไปดื่มด้ยหัวดำกันนหนึ่งกะเบียใครเบียกมันเราก็ะวนกับปูกับเด็ดกับเป็ดกับไก่เราจำสิว่าอย่งเนาะอ่ะคลิปนี้กะนวดแต่เนียนอพี่น้อง ปาจิตตามื ọn, ọn, ่อนอนก็ไหวกอยากนอนแข่งปาจิตตาไปนอนงไฟเอาอ่ะเอ็นเอ๊เจ๊เจ๊เจ๊เห็นเอือยเห็นเอือร่างเงี้นเห็ดกินเยอะไปปากก็ได้ก็ตามก็แชร์หน่ยเด้อพี่น้องเด็กกำลังใจให้สาวคู่เพชรกับเซนซ่า วันที่สมนี่ก็สีได้ไปห้องเฮียนเลยพี่น้องเอ้ยวันที่สีเพิินจะเปิดช้อนแล้วเนาะไปตามบึงกันเด้อพี่น้องใจชีวิตคู่แหละล่ะที่เป็นคู่อาสาอย,ย่างชาววอนแหละพี่น้องสบายดีบ๊ายบายเจนดต่บ๊ไว้นะ